กระบะตู้ทึบเสียหลักพลิกคว่ำเจ็บสองเส้น สามศูนย์สี่ ปักธงชัย วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาที รับแจ้งเหตุรถกระบะสี่ล้อตู้ทึบเกิดพลิกคว่ำลงข้างถนนเส้น สามศูนย์สี่ ปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา จุดเกิดเหตุถนนสาย สามศูนย์สี่ ก่อนถึงปั๊มเซลล์ประมาณ ห้าร้อย เมตร ตำบลธงชัยเหนือ อำเภอปักธงชัย พบผู้บาดเจ็บเป็นชายสองราย หนึ่ง นายสุเนศจุนผับแว่น อายุ สี่สิบห้า ปี สอง นายคณินจองกระโทก อายุ หกสิบเก้า ปี เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำส่งโรงพยาบาลปักธงชัยในเวลาต่อมา ขอบคุณข้อมูลจากหน่วยกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดจุดปักธงชัย